คุณยายได้บอกว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยุโรปจะไม่มีคนเหลืออยู่เลย จะเป็นไปได้หรือไม่ครับว่าเหตุการณ์ที่คุณยายได้มองเห็นเนี่ยมันคือเหตุการณ์วินาศสันตโลโควิดครั้งนี้นั่นเอง รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะเราก็จะมาฟังกันกับเรื่องราวการทำนายของนักทำนายคนหนึ่งที่นางเนี่ยได้ทำนายเรื่องราวในอดีตหลายๆครั้งไว้อย่างแม่นยำซะด้วยไม่ว่าจะการตายของสตาลินโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเครื่องบินบินชนตึกเบอร์เทสประธานาธิบดีผิวสีคนแรกหรือว่าสึนามิที่เคยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะฮะ คือแม่นจนเรียกว่านักทำนายคนนี้เนี่ยได้ฉายาว่านอสตราดามุสแห่งยุคโมเดิร์นเลยทีเดียว ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับด้วยความแม่นยำนี้เองเนี่ยเธอก็เลยกลายมาเป็นที่สนใจของผู้คนและคนต่างๆนะก็ได้พยายามเอาคำทำนายของเธอเนี่ยมาศึกษาเพื่อจะดูว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอผู้นี้นะครับเป็นชาวบัลแกเรียมีชื่อว่าวานเกเรียปันเดวากุสโตรวาโอ้ยชื่อจะยาวเกินไปไหน หรือที่คนจะเรียกนามสั้นๆของเธอว่าบาบาวานก้านะฮะซึ่งบาบะเนี่ยแปลว่าคุณยายแอดจะขอเรียกว่าคุณยายวานก้ากันแล้วกันนะ ว่ากันว่าความสามารถในการทำนายของเธอนะครับไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิดหรอกตอนเด็กๆเนี่ยคุณยายก็ได้ดำเนินชีวิตเหมือนกับเด็กสาวชาวบ้านทั่วไปนี่แหละคือเธอก็เป็นคนนิสัยดีอะฮะสังเกตจากการที่เธอชอบมอบดอกไม้มอบสมุนไพรแจกจ่ายให้แก่เพื่อนบ้านหลายๆคนเพื่อที่จะรักษาพวกเขาแอดคิดว่าถ้าเด็กหญิงวานก้าในเวลานั้นโตขึ้นมาเนี่ยเธอคงจะคิดว่าเธอคงจะเป็นนางพยาบาลอย่างแน่นอน แต่น่าเสียดายนะที่ว่าความฝันของเธอนี้เนี่ยมันไม่ได้มีวันได้เกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งนะครับมีทอร์นาโดเนี่ยได้พุ่งขึ้นมายังหมู่บ้านที่เธออาศัยอยู่ ผู้คนในเวลานั้นครับก็วิ่งกันละนาวเลย คุณยายเองซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นเด็กก็คงจะขาสั้นแบบวิ่งหนีไม่ทันพายุนะครับก็เลยช้อนตัวเด็กหญิงวานก้าเนี่ยขึ้นไปบนฟากฟ้าแล้วก็หายไปในอากาศแต่แกก็ไม่ตายนะฮะ หลังจากที่ลมพัดลมเพหอบแกขึ้นไปสักพักหนึ่งเลยเนี่ยตัวแกก็ตกตุ๊บลงมาและเวลาต่อมานะฮะก็มีคนมาพบกับร่างของเด็กหญิงวานก้าเนี่ยที่นอนอยู่กลางทุ่งแบบไม่มีสติ ในเวลานั้นนะครับคนที่พบเธอเนี่ยได้เล่าว่าดวงตาของเธอนะครับได้เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นเศษทรายอะไรอย่างมากมายเลย ซึ่งต่อมาเขาเอาไปล้างแล้วก็รักษาแต่ว่าก็อาจจะรักษาไม่ทันแล้วนะฮะก็เลยทำให้การมองเห็นของเธอนะฮะนับวันก็แย่ลงแย่ลงจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเธอก็เลยเป็นคนตาบอดสนิทแล้วก็ไม่สามารถมองอะไรเห็นได้อีกเลยจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิตเธอ แต่การสูญเสียการมองเห็นครั้งนี้นะครับก็ทำให้เธอได้พบกับความสามารถใหม่ๆคือการที่สามารถมองเห็นอนาคตได้เป็นการเปิดตาที่สามอะไรว่างั้น ในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งของคุณยายนะฮะได้บอกเอาไว้ว่าถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆด้วยดวงตาแท้จริงแต่เธอเนี่ยจะสามารถเห็นภาพต่างๆได้เหมือนกับวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวเลยคือถ้าใครมาหาเธอเนี่ยเธอจะเห็นภาพชีวิตคนนั้นเป็นเหมือนกับหนังให้เธอดูอย่างนั้นนะ คุณยายนะฮะยังได้บอกว่าการที่จะได้เห็นภาพอนาคตอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเธอเป็นผู้วิเศษอะไรหรอกแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามีสิ่งลึกลับที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ตลอดเลยเหมือนกับการจ่ายข้อมูลเข้ามาในหัวเธอซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแล้วก็ไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับสิ่งเหล่านั้นได้ได้แต่รับข้อมูลมาอย่างเดียวเป็นประมาณเสาเรดาร์รับสัญญาณนะ ซึ่งอันนี้นะฮะก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่เธอโดนพายุพัดขึ้นไปเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่เป็นการลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาวเพื่อเอาคุณยายเนี่ยไปทำให้กลายเป็นยอดมนุษย์ซะอันนี้แอดพูดเล่นนะ แต่ก็นั่นแหละฮะเมื่อคุณยายอายุได้สามสิบปีเนี่ยเธอก็ได้ผันตัวกลายมาเป็นนักทำนายมืออาชีพซะเลย ซึ่งก็คอยทำนายเรื่องราวให้คนต่างๆในสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยมันก็มีสงครามโลกใช่ไหม ก็ว่ากันว่ามีทหารหลายคนเนี่ยเข้ามาหาคุณยายเพื่อเป็นเหมือนกับการรับคำทำนายก่อนที่พวกเขาจะไปสงครามว่าแบบจะได้กลับมาจากสงครามครั้งนั้นไหม แล้วก็ไม่ใช่แค่คนธรรมดาเท่านั้นนะครับมีคนดังอีกมากมายเช่นกันที่แวะเวียนมาหาคุณยาย มีข่าวลือว่ากันว่าฮิตเลอร์ก็มาหาคุณยายด้วยนะ แต่ถึงแม้ว่าคุณยายเนี่ยจะสามารถมองเห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆได้มากมายนะฮะมันก็ยังมีครั้งหนึ่งที่คุณยายเนี่ยไม่สามารถเอาชีวิตตัวเองรอดจากคุกได้ คือในเวลานั้นเองนะครับคุณยายเนี่ยได้ไปทำนายถึงการตายของสตาลินเข้าพอเรื่องราวนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะฮะผู้คนก็เลยคิดว่านี่เฮ้ยคุณยายมาแช่งท่านผู้นำอะไรอย่างนั้นเหรอ ก็เลยทำให้โดนทางการเนี่ยจับตัวไปแต่ต่อมานะครับสตาลินเนี่ยก็ดันตายจริงๆไงคุณยายก็เลยถูกปล่อยตัวออกมา แต่ว่าไม่ใช่จะหลุดพ้นจากการควบคุมของรัฐบาลนะครับทางการเนี่ยฮะก็ได้เห็นความสามารถของคุณยายแล้วก็เลยเกิดปิ้งไอเดียขึ้นมาใช้คุณยายเป็นเครื่องปั๊มตังเข้ารัฐซะเลย โดยทางการนะครับได้จัดให้คุณยายเนี่ยเป็นนักทำนายแห่งชาติแล้วก็คิดเงินกับผู้ที่มาใช้บริการกับคุณยายซะเลยโดยจะคิดประมาณสองดอลลาร์สำหรับผู้ใช้บริการที่มาจากประเทศทางสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์นะฮะ แล้วก็จะเป็นอีกห้าสิบดอลลาร์สำหรับประเทศอื่นๆแต่ว่าตังทั้งหมดนี้นะฮะก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าคุณยายเลยรัฐเก็บหมดคุณยายเนี่ยจะได้เป็นค่าตอบแทนเพียงแค่สี่สิบดอลลาร์เท่านั้นเองเหมือนกับเป็นเงินเดือนแต่ละเดือนอ่ะคือไม่รู้จะโหดไปไหนแต่ก็โอเคนะฮะทางรัฐนะครับเขายังได้จัดแจงเป็นบ้านรถยนต์แล้วก็คนรับใช้ส่วนตัวเนี่ยเพื่อเป็นการตอบแทนคุณยายด้วย เรื่องราวคำทำนายของคุณยายนะก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ได้เกิดขึ้นจริงเลย คุณยายนะครับเคยพูดถึงการล่มของสหภาพโซเวียตแล้วก็การกลับมาเป็นรัสเซีย หรือว่าจะเป็นนกเหล็กสองตัวเนี่ยบินมาชนที่ตึก World Trade Center ของสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งคำทำนายวันตายของคุณยายเองนะคือเขาทำนายว่าตัวเองเนี่ยจะตายเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าหก ในเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีแล้วมันก็ดันเป็นจริงเนี่ยคุณยายตายเวลานั้นเป๊ะเลย โดยเรื่องเล่าก่อนหน้านี้นะครับได้พูดถึงนักร้องคนหนึ่งที่เขาได้เดินทางมากับคุณยายเพื่อที่มารับคำทำนายแบบคนดังคนอื่นนะนะ แต่ถ้าว่าคุณยายนะครับก็ไม่ได้บอกอะไรเขาเลยบอกเพียงแค่ว่านักร้องคนนั้นเนี่ยกลับไปก่อน แล้วก็ถ้าหากเขากลับมาอีกเนี่ยคุณยายก็จะไม่อยู่ละซึ่งก็เป็นจริงฮะสองสัปดาห์ต่อมาเนี่ยคุณยายก็ได้สีแหงลงด้วยโรคมะเร็ง ว่ากันว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องราวที่คุณยายทำนายมานะครับมันจะแม่นยำมากเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวนะและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ไม่ทำให้แอดนึกถึงพวกโฆษณาอะไรที่บอกว่ากำจัดคราบได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวคือแบบเองจะเว้นไว้ทำไมถ้าซื้อผลิตภัณฑ์มาแล้วใช้ไม่ได้ผลจริงๆเองจะบอกว่ามันเป็นผลจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นเหรอ เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณยายได้ทำนายอะไรไว้ว่าอีกอนาคตไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือคุณยายนะครับบอกว่าจีนเนี่ยจะกลายเป็นมหาอำนาจรายใหม่ของโลก แล้วก็จะพลิกตัวเองจากสถานะประเทศที่เคยถูกดูถูกว่าไอ้เจ๊กอะไรเนี่ยกลายเป็นประเทศที่ขึ้นมากดขี่ข่มเหงชาวบ้านซะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ประชากรที่อยู่ในยุโรปเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์ นั่นก็คือไม่มีใครอยู่ในยุโรปเลยนั่นเอง จะเป็นไปได้หรือไม่ว่ามันคือผลจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ แล้วก่อนจะถึงเวลานั้นเนี่ยแอร์จะต้องอพยพออกจากยุโรปหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงเวลานั้นแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้กันอีกทีแล้วกันนะฮะ อีกสามปีต่อมานะครับ โลกเนี่ยก็จะเริ่มเอาชนะปัญหาความอดอยากได้ มนุษย์นะครับก็จะคิดค้นวิธีการไปยังดาวศุกร์ มีการสำรวจดาวศุกร์ แล้วก็นำแหล่งพลังงานจากดาวศุกร์เนี่ยมาใช้เป็นพลังงานทดแทนบนโลกมนุษย์นี้ ปี สองพันสามสิบสาม นะครับ น้ำแข็งขั้วโลกเนี่ยก็จะละลายเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ เมืองต่างๆของโลกนะครับก็จะจมลงสู่ใต้น้ำ ถัดมาอีกสิบปีคือ สองพันสี่สิบสาม นะครับ เศรษฐกิจของโลกเนี่ยก็จะดีมากขึ้น แต่ว่าผู้ที่มาปกครองในโลกครั้งนี้เนี่ยจะกลายเป็นชาวมุสลิม ซึ่งก็จะบุกเข้ามาในยุโรปแล้วก็ตั้งกรุงโรมขึ้นมาเป็นมหาอำนาจครั้งใหม่ แต่คราวนี้เนี่ยเป็นโรมที่ถูกปกครองโดยมุสลิม ต่อมาในปี สองพันหนึ่งร้อย ฮะ มนุษย์เนี่ยก็จะสามารถสร้างดวงอาทิตย์เทียมได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ซึ่งแบบ จะสร้างมาทำไมเนี่ยดวงนี้ยังร้อนไม่พออีกเหรอ และเรื่องราวที่คุณยายได้ทำนายเกี่ยวกับอนาคตนะก็ยังมีอีกมากมายเลย แต่แอร์จะไม่ขอมาพูดแล้วกัน เพราะยิ่งพูดไปรู้สึกมันเหมือนจะยิ่งเข้าหนัง Star Wars หรือว่าตอนที่คุณยายใช้ชีวิตอยู่แล้วมีคนเปิด Star Wars ให้แกได้ยินและแกแบบ imagine ว่ามันคือภาพที่แกเห็นอนาคต คือมันมีตั้งแต่การติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวยันไปถึงสื่อสารกับพระเจ้าได้อะ เรื่องราวการทำนายของคุณยายนะครับ มันก็ได้ไปสิ้นสุดลงที่ปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า เลย ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดของมวลมนุษย์ เอาละแล้วมาถึงตอนนี้นะฮะ ถ้าใครยังอยากให้เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นแล้วก็น่าค้นหาต่อไปเนี่ยก็ปิดคลิปลงได้ เพราะแอดจะมาพูดถึงเรื่องราวที่สื่อได้ปิดบังแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยให้แก่พวกเราฟัง สังเกตได้นะครับว่าเรื่องต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาในโลกแล้วเขาบอกว่ามีคนก่อนเคยทำนายไว้แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย เขาจะคัดมาเฉพาะเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว หรือไม่ก็มันจะแต่งให้มันเชื่อมโยงกับสถานการณ์อย่างนั้น อย่างแบบทำไมคำทำนายมันต้องไปลงเอยที่อเมริกาอย่างเดียว หลังจากที่แอดได้ไปหาเรื่องราวของคุณยายบาบาวานก้ามานะฮะ ก็พบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็มีการทำนายดวงแบบนี้แหละออกมามากมายเลย ซึ่งพอเอาเรื่องของคุณยายมารีรันใหม่เนี่ย คนเขาก็มันจะตัดไอ้เรื่องที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเอาไว้อะอย่างเช่นถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนนะครับ คุณยายเขาก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าในปี สองพันแปด จะมีผู้นำของโลก สี่ ประเทศในที่ถูกลอบสังหาร ปัจจัยนี้เองก็เป็นหนึ่งในการนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สองที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ซึ่งสงครามโลกเนี่ยมันจะลากยาวมาถึง สองพันสิบสี่ ในการเกิดสงครามโลกครั้งนี้นะครับ มนุษย์เนี่ยก็จะเริ่มจากการทะเลาะกันแบบอาวุธธรรมดาก่อน ก่อนที่จะรุนแรงไปถึงการใช้อาวุธเคมีแล้วก็นิวเคลียร์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคุณยายเขาเอาเรื่องราวสงครามโลกครั้งที่สองมารีรันใหม่หรือเปล่า ผลจากการกระทบของสงครามโลกครั้งนี้นะครับจะทำให้ซีกโลกซีกเหนือเนี่ยไม่เหลือเลยแม้กระทั่งพืชทั้งสัตว์ จากนั้นนะครับพวกมุสลิมเนี่ยก็จะใช้อาวุธเคมีเข้ามาจัดการกับชาวยุโรปที่ยังหลงเหลืออยู่ คนที่โดนอาวุธชนิดนี้ไปนะก็จะป่วยเป็นฝีเป็นหนองเป็นมะเร็งผิวหนัง ซึ่งปัจจุบันก็ สองพันยี่สิบ แล้วนะฮะ แล้ว where is the สงครามโลกครั้งที่สาม ยังไม่พอฮะดูเหมือนว่าคนเราเนี่ยจะไม่ชอบเรื่องราวที่โลกสงบสุขเท่าไหร่ เมื่อผ่านไปนะครับเหตุการณ์ที่แอดได้เล่าไปเมื่อกี้โลกก็ลืมใช่ไหม คนเราก็หาเรื่องสนุกสนุกขึ้นมาทำนายกันใหม่แล้วก็แปะชื่อคุณยายเข้าไปบอกว่าในปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะมีสึนามิครั้งใหญ่เกิดขึ้นเป็นสึนามิแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยตอนนู้นเลย และในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีถัดมาเนี่ยก็จะมีอุกกาบาตลูกใหญ่บินพุ่งเข้ามาชนรัสเซีย และต่อมาไม่นานประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะป่วยด้วยโรคปริศนาทำให้เขาเนี่ยมีหูหนวกตาบอดมีเนื้องอกในสมองไอ้คำทำนายนี้แอดคิดว่าหลายๆคนคงอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริง แต่ถ้าจะเอาจริงๆเข้าข้างคำทำนายสักนิดหน่อยก็แล้วกันประธานาธิบดีคนปัจจุบันนี่ก็ผีเข้าผีออก จากเรื่องราวคำทำนายทั้งหมดฮะความจริงก็คือมีคนใกล้ตัวของคุณยายเนี่ยได้ออกบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่สื่อได้บอกว่าคุณยายพูดไว้อย่างงู้นคุณยายพูดไว้อย่างนี้นะฮะคุณยายเนี่ยไม่เคยพูดเลยสักคำ มันเป็นการแบบปักปั๊มของสื่อเสียมากกว่าคือแต่งขึ้นมาแล้วก็ชื่อคุณยายเนี่ยไปแปะเอา โดยคนสนิทของคุณยายนะฮะได้บอกว่าคุณยายเนี่ยได้ทำอาชีพเป็นนักทำนายตั้งแต่อายุสามสิบก็จริงนะแต่ว่าจะเป็นการทำนายแบบตัวต่อตัวมากกว่าคุณยายเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องราวของโลกมนุษย์เสียเท่าไหร่ และคนเหล่านี้นะฮะก็ได้ขอร้องให้สื่อต่างๆเนี่ยหยุดเอาชื่อของคุณยายไปใช้แบบเสียหายๆอย่างนี้สักที แต่ก็นั่นแหละฮะด้วยความที่ว่าคนเราเนี่ยชอบเรื่องราวความวินาศสันตโลเสียเหลือเกินพอเรื่องราวผ่านไปสักพักก็ลืม สื่อต่างๆก็เลยยังสามารถหยิบชื่อของคุณยายเนี่ยขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วก็ตีไข่ใส่สีได้ใหม่ก็เพื่อเงินนะนะ จากเรื่องนี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เรารับข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ควรจะมีวิจารณญาณด้วยอย่าไปตื่นตระหนกกับเรื่องราวอะไรมากเกินไปบางเรื่องมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็อย่าลืมใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะฮะสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของแอดนะครับผมส่วนแฟนอาร์ตน่ารักน่ารักเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย